สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกอยู่กันที่เดิมนะคะ ที่สนุ๊กคาร์ สนุ๊กคาร์นะคะ ถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ก็เป็นศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะ ที่ตอนนี้เราสต็อกรถเยอะมากๆ มากกว่า สี่ร้อย คันกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่คิดจะซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้นุกอยู่กับรถคันนี้เลยนะคะ นิสสันนาวาร่า สองจุดห้า Sport Version คันนี้นะคะ เป็น Cab Calibre โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ บอกเลยนะคะว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รถปีใหม่สภาพดีแล้วก็ไมล์น้อยด้วย แล้วก็ราคาถูกไปอีกนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Calibre ตัวยกสูง ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่ถึง ห้าแสน ลูกค้าได้ตัวแคปยกสูงไปใช้ แล้วก็ออปชั่นมาครบแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหายากแน่นอนนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย แล้วที่สำคัญสำหรับ โปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ใครที่ อยากได้รถไว้ใช้แต่ไม่อยากใช้เงินดาวน์คันนี้จัดได้เต็มเลย แล้วที่สำคัญดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ สี่ ปี ได้ตั้งแต่ฟรีดาวน์เลยนะคะ เรทดอกเบี้ยนี้นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่ อยากผ่อนสบายๆนะคะ ระยะยาว เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด จัดได้เลยดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คุ้มแน่นอนนะคะ เพราะปกติแล้วถ้าเป็นรถกระบะเนี่ย ดอกเบี้ยเขาจะสูงกว่ารถเก๋งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าได้เรทเท่ารถเก๋งเลยนะคะ เรทดอกเบี้ยเท่ารถเก๋งเลย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาด่วนๆเลยอ่ะเดี๋ยวพามาดูสำหรับตัวรถกันเลยนะคะ ออปชั่นรถคันนี้นะคะ มาครบจะเต็มแน่นอนนะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อย กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าพร้อมสเกิร์ตด้านหน้านะคะ คันนี้ก็จะได้ชุดแต่งมาให้ครบเลย หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีสวยสีเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมแม็กอัลลอยนะคะ แม็กอัลลอยจะได้เป็นสี two-tone แบบนี้นะคะ สวยๆเลย คันนี้แม็กขอบสิบแปดนะ นี่ สวยๆนะคะ ในส่วนของยางเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวนุกดูแลให้นะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวนุกดูแลเรื่องยางให้ด้วย โครงสร้างรถต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ รถอาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะ พอดีเมื่อกี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวอันนี้ทำความสะอาดเพิ่มเติมให้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อย แล้วก็เป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคันเลย นี่ สีสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็ คันนี้นะคะ ภายในเนี่ย ออปชั่นมาครบแน่นอน เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยดีกว่า นี่ เลขไมล์นะคะ สามหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ รถใช้งานน้อยจริงๆ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ภายในสวยไม่มีช้ำนะคะ คันนี้ภายในเป็นสีดำนะคะ เบาะหนัง เบาะหนังจะเป็นสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ แบบนี้เลย เบาะสวยๆ ไม่มีแตก ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นนะคะ พวงมาลัยเป็น มัลติฟังชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมด แล้วก็มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลย คอนโซลรถไม่มีสึกหรอ หน้าจอมาให้เรียบร้อย คันนี้มีกล้องถอยด้วยนะคะ แล้วก็เกียร์แมนนวล นี่ภายในสวยๆเดิมๆ รถไม่ช้ำนะคะ เป็น Open Cab เป็น Open Cab นะคะ แคปเปิดได้แบบนี้เลย นี่ภายในแบบ ไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้ในส่วนของ แอร์หลังด้วย หายากนะคะ หายากแน่นอนสำหรับรถกระบะแคปที่มีแอร์หลังแบบนี้นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานลูกค้ามากๆ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีแกะ ไม่มีไขโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ รอยเมคอาร์ตมาครบหมดนะคะ ดูได้เลย แล้วก็คันนี้ เพจรถจะอยู่ตรงนี้สำหรับตัวนิสสันนะคะ เพจรถอยู่ตรงนี้เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เพจก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีชำรุดนะคะ โครงสร้างก็เดิมๆเลย นี่ รอยเมคอาร์ตที่ขอบประตูก็เห็นชัดเจนนะคะ คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มแน่นอนนะคะ คุ้มแน่นอน ลูกค้าท่านไหนที่อยากเห็นรถจริงแวะเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ มาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ของเราเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน เล่มไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบแหล่งที่มาตรวจสอบประวัติได้นะคะ โครงสร้างรถนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ สติ๊กเกอร์ต่างๆมาครบหมด แล้วก็มี roll bar ด้านหลังด้วยนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มเลยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แค่นี้ก็หล่อแล้ว โลโก้ของรถคันนี้นะคะ มาครบหมด นี่มีกล้องถอยด้วยอ่ะเดี๋ยวนุกให้ดูกระบะ liner นิดนึง สำหรับตัวกระบะไลเนอร์นะคะ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างปกติให้ดูชัดๆเลยนี่มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างปกติ แต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ กระบะไลเนอร์ก็ยังสวยๆรถไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ ร่องรอยมีบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ สภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ เมคอาร์ตเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะ เมคอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ สวยๆเลย นี่ หัวน็อตไม่มีแกะนะคะรอยเมคอาร์ตนะคะเห็นชัดเจนเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะนิสสันนาวาร่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ ราคาได้นะคะ ราคาได้ผ่อนสบายแล้วก็ออปชั่นมาครบนะคะ นี่อันนี้เป็นบอดี้รอบๆคันนะคะ สำหรับตัวนาวาร่าก็ เป็นรถขายดีนะคะ นี่ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี จี เอส Turbo เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนกเปิด ตรงนี้ให้ดู ให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเดิมๆเลยตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมหมดนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานโลโก้ตามกระจกมาครบหมดนะคะ นี่ ใครที่สนใจนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามา เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ ก็สภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ใครที่หารถยนต์มือสอง แบบคุณภาพดีเกรด เอ นะคะ นุกมีรถมาให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถไว้ใช้งานเน้นประหยัดด้วยนะคะ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆนะคะ เครื่องเดิมน็อตไม่มีแกะเลย นี่จุดมาร์คสีรอยแต้มสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะคานหน้าเดิมตรง สวยๆเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะเลย แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เครื่องสวยๆไม่มีเยิ้มนะคะ ของเราการันตีรถอยู่แล้วนะคะ ว่ารถเนี่ย เครื่องต้องเดิมนะคะ ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ ระบบ เอ บี เอส นะคะ ก็มาครบนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะเลยนะคะ บุมบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างมาครบหมดนะคะ สติกเกอร์มอกมาครบนะคะรอยเมคอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ ตัว แผงกันความร้อนนะคะ ก็มาครบนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ย้ำรุ่นอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้นะคะนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า Sport Version นะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สามหมื่น กว่ากิโลนะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ รถคันนี้ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ใครอยากเห็นรถจริงนะคะ อยากดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ